ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับผมนะเชิญเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือดำเนินรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพบกับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ นะช่วงนี้ก็ช่วงเลือกตั้งนะครับผมนะ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็จะพาไปที่ นะชมบรรยากาศนะครับนะบรรยากาศการรับสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีณห้องประชุมทองใหญ่นั่นเองนะครับ ก็อยู่จากหลังของผมนี่ก็ นะฮะรับสมัครเลือกตั้งสอบจ.อุดรธานีวันแรกนะครับคึกคักผู้สมัคร ครึ่งวันได้เก้าสิบเอ็ดรายนะครับหนึ่งในนั้นก็ร้อยตำรวจตรี ร้อยตรีสมควรอาสมควรบุญประคมนะครับ ร้อยตรีสมควรบุญประคมเขตสองเบอร์สองนั่นเองนะครับผมนะฮะ นะครับ ก็ขึ้นอยู่ฉากหลังนั่นเองนะครับผม นะ ก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บสุภาพวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนั่นเองเราไปดูภาพบรรยากาศกันแล้วกันนะครับก่อนจะมาดูคลิปอ่า คลิปวิดีโอนะครับในบรรยากาศ นะครับการรับสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีณ ห้องประชุม ทองใหญ่ นั่นเองนะครับผม นะฮะเราไปดู ภาพบรรยากาศนะครับภาพนิ่งก่อนนะครับพร้อมๆกันนะครับผม กับก็บรรยากาศ นี่ก็เอาบรรยากาศของ นี่ครับ บรรยากาศกองเชียร์นะครับผมก็มาเฝ้ายืนรอนะฮะ ผู้สมัคร อของตนที่ตนเชียร์อยู่ในขณะนี้นะครับก็ยืนเฝ้ามองนะครับ เฝ้ามาเชียร์เขาไว้อย่างนั้นนะครับผมณห้องประชุมทองใหญ่นั่นเองนะครับ ดูภาพช่วงนี้นะครับผม นะฮะช่วงภาพร้อยตำรวจตรี ร้อยตรีสมควรบุญประคมนะครับผม นี่นะครับ นี่ ร้อยตรีสมควรบุญประคมเขตสองเบอร์สองนะครับได้เบอร์สองนะครับนี่นะครับอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับชูสองนิ้วนะครับนี่ก็ความมั่นใจนะครับร้อยตรีสมควรบุญประคมเขตสองเบอร์สองนะครับ ก็ เจ้าตัวก็ ชูสองนิ้ว นั่นเองแล้วก็เพื่อนๆหรือว่ากองเชียร์ก็ชูป้ายนะฮะชูสองนิ้วนะครับ อ่ะดูภาพอีกต่อไปนะครับผมนะ ภาพนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ ชูสองนิ้วนะครับผมน่า เบอร์สองขึ้นหลานะครับ นะ ร้อยตรีสมควรบุญประคมนะครับ เขตสองเบอร์สอง นะครับผม นะฮะเขตสองเบอร์สอง นี่ครับผมรับสมัครเลือกตั้งสอบจอุดรธานีวันแรกคึกคักผู้สมัคร ครึ่งวันเก้าสิบเอ็ดรายนะครับ หนึ่งในนั้นก็ร้อยตรีสมควรบุญประคมเขตสองเบอร์สองนั่นเองนะครับผม นี่เขตสองเบอร์สองนะครับ นี่เขตสองเบอร์สองนี่นะครับผมนี่นะครับร้อยตรีสมควรบุญประคมเขตสองเบอร์สองนั่นเองนะครับผมอ่ะเราไปดูภาพบรรยากาศอีกก็แล้วกันนะครับ นี่ครับผม นะสักครู่นะครับสักครู่นะครู่ครู่นะครับทีมงานทีมงานสักครู่นะครับผมอ่านิดนึงนิดนึงอ่าขยายภาพหน่อยนะครับนิดนึงเอาโอเคแล้วครับ นี่นะครับผมนี่สมควร อ่าร้อยตรีสมควรบุญประคมนั่นเองนะครับ นี่ครับผมอ่ะขยับมาหน่อยครับ นี่ครับผมร้อยตรีสมควรบุญประคมนะฮะ ยืนอยู่นะครับ โอเคนะครับผม ก็บรรยากาศก็ ชื่นมื่นนะครับผม ได้เบอร์กันแล้วก็ ทยอยหาเสียงกันนะครับนะได้เบอร์กันแล้วก็ทยอยหาเสียงกัน นะครับอย่างยกใหญ่นะครับผมก็ทีมงานก็ลุยเต็มที่ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ เอ่อก็บอกว่าทีมงานนี้ลุยเต็มที่เลยนะครับผม นะฮะ ก็ร้อยตรีสมควรบุญประคมเขตสองเบอร์สองนี่ก็ลุยเต็มที่นะครับผม นะฮะ นี่ฉากหลังนะครับผมนะสีแดงแจ๊ดเลยนะครับผม นะฮะข่าวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำมาเสนอออกอากาศนะครับผมนะฮะในช่วง การรับสมัครเลือกตั้งนะครับสอบจ.อุดรธานีนะครับคึกคักเมื่อวานนี้คึกคักน่าดูเลยนะครับผมหน้าบรรยากาศนี้คึกคักคึกคืนกองเชียร์นี่โอ้โห ตะโกนเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองแล้วแต่แล้วแต่นะครับเห็นเห็นตะโกนในคลิปเอาเราไปดูคลิปพร้อมๆกันดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้ เสียบรรยากาศก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นะฮะ นะครับผม สักครู่นะครับเราจะไปดูพร้อมๆกัน นะคลิปวิดีโอนะครับผม สักครู่นะครับอ่าทีมงาน ดึงมาหน่อยทีมงานดึงมาหน่อยอ้าวได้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 อ้าวดึงมาอ้าวเปิดเปิดได้เลยทีมงานเปิดได้เลย อ่าเปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม อ้าวบาย
แต่ละท่านนะคะ ท่านที่ผู้สมัครนะคะ สมัครเรียบร้อยแล้วลงมาเรียบร้อยแล้วขอให้ขยับพื้นที่ให้กับผู้สมัครท่านอื่นด้วยนะคะ ขอความอนุเคราะห์นะคะพื้นที่ให้กับผู้สมัครท่านอื่นด้วยที่ยังไม่เดินลงมานะคะ ยังมีหลายท่านที่ยังไม่ได้เดินลงมานะคะ ยังไงขอพื้นที่ให้กับท่านอื่นด้วยนะคะ ขอให้ผู้สนับสนุนลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ ลงมาอยู่ข้างล่างสักนิดนึงนะคะท่านใดที่อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับทางผู้สมัครของท่านนะคะ เดี๋ยวขอพื้นที่ให้กับผู้สมัครที่จะลงมาด้านหลังด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณผู้สนับสนุนขอบพระคุณผู้สมัคร ที่ให้ความร่วมมือขออนุญาตขยับลงมาด้านล่างเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้สมัครผู้สมัครท่านอื่นเดินลงมาจากบันไดได้นะคะ ขอให้ผู้สนับสนุนลงมาจากบันไดที่อยู่ข้างบนนะคะ ขยับลงมาด้านล่างเลย
ครับผมก็ดูคลิปแล้วแหมสนุกมากเลยนะครับคืนเคงนะครับผมชูสองนิ้วมือสองเบอร์สองเนี่ยโอ้โห <laughs> แหมนะครับ ก็ หนึ่งในนั้นก็ร้อยตรีสมควร บุญประคมนั่นเองบุญประคม เขตสองเบอร์สองนะครับนะครับผมเขตสองเบอร์สองนะครับ ก็ ทีมงาน ข่าวท้องถิ่นบ้านเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำเสนอออกอากาศ ในช่วง บ้านผือทีวีนิวนะครับ วันนี้บรรยากาศ อากาศไม่ค่อยดี นะครับผม สักครู่ เอ้นะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับขอฝากไว้ด้วย ห้องภาพดีเจเจ๊เอนะครับผม แล้วก็ ห้องเสื้อวราพร แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือวิทยาภูมิ นะครับร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผม ใน YouTube ก็บ้านผือทีวีนิว Google อยากจะดูข่าวสารข้อมูลก็บ้านผือทีวีนิวเขียนภาษาไทยเลยนะครับบ้านผือทีวีนิวใน Google YouTube ก็เขียนภาษาไทยบ้านผือทีวีนิว Facebook สวัสดเครือพิมายนะครับผม TikTok ก็วราพรพาเที่ยวนั่นเองนะครับยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับผม นะฮะ ก็วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับ ก็ข่าวคืบหน้าการเลือกตั้งนะครับอสปสอบจอุดรธานี อ่าเป็นยังไงก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับผมแฟน ข่าว เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมอ่าสด ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับ ผมสวัสดิ์เครือพิมาย สวัสดีครับ